วันนี้มาที่ร้าน Wisdom นะครับ สาขาพารากอนนะครับ ก็ตอนนี้ประมาณบ่ายโมงนะครับ นิดๆนะครับ คนก็หนาตาเลย ข้างหน้าก็จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์น้ำนะครับ วันนี้มากิน Wisdom Buffet นะครับ แบบ Signature Deal นะครับ อันนี้เป็นรัสมาลัยนะฮะ เป็นอาหารอินเดียนะครับเขาบอกว่าเป็นชีสนะครับ เอามาต้มกับนม กลิ่นนี้หอมมันมากเลยไม่หวานมาก เกิดมายังไม่เคยกินเลยครับ กินครั้งแรกอร่อยครับ อันนี้ปลาทอดน้ำปลานะครับ แม้จะชิ้นเล็กแต่ว่าก็กรอบอร่อยดีครับ
ใช่ อร่อยค่ะ อืม เดี๋ยวจะลองอันนี้ดูค่ะ ไม่เคยกินเหมือนกัน มาดู ก็กินแต่ชีสอย่างเดียวอะ ค่ะดู
อร่อยดี
ไม่ต้องใส่น้ำมันมากอ่ะ นมอ่ะ
น้ำมันมีแต่นม
อืม
เดี๋ยวรอกินอย่างอื่นก่อน
ใส่ถั่วเยอะไปนิดนึง มากินนี้ดิ
อันนี้เป็นวากิวแฮมเบอร์กชีสนะครับ ข้างในก็คือจะเป็นเนื้อนะครับ เป็นเนื้อวากิวนะครับ กินกับซอสน่าจะเป็นซอสแกงกะหรี่มั้งเดี๋ยวอ๋อซอสมาซาล่านะครับเดี๋ยวจะชิมให้ดู
ค่ะ แล้วก็อันนี้สมูทตี้
อันนี้สมูทตี้โปรโมชั่นของเดือนนี้นะครับ
โปรโมชั่น มีกล้วย มีสตรอเบอรี่ มีองุ่น เยอะไปหมดเลยค่ะ
ส่วนสีฟ้านี่ก็มีแต่กลิ่นกล้วยนะครับ ไม่รู้ผสมอะไรไปบ้าง อ่ะ เดี๋ยวมาลอง มาดูที่สั่งนะครับ สั่งมาเยอะไปหมดเลยนะครับ นี้เป็นซูชิปลาเอ็นงาวะนะครับ อันนี้เป็นปลาไหลญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ก็เอ็นงาวะ รู้สึกว่าจะมี ไข่หอยเม่นด้วยนะครับ
ไหนอะ
มีแซลมอน อันนี้ฮามาจิ อันนี้กุ้งหวาน อันนี้ อันนี้โรลที่ว่าใส่ซอสดำของปลาหมึก เดี๋ยวจะมาชิมกันนะครับ เมื่อ เมื่อกี้ชิมไอ้นี่ไปแล้วฮัมฮัมบูกซอสแกงกะหรี่งั้นๆนะฮะ เหมือนกับกินหมูทอดราดซอสแกงกะหรี่อินเดียฮะ นี่จะสาธิตวิธีการกินกุ้งแม่น้ำเผาที่ถูกต้องนะครับ
ค่ะ
ก็เอาเนื้อมาแล้วก็เอามันกุ้งนี่นะครับ ก็ทาเนื้อนะครับ เป็นเคล็ดลับความอร่อยนะครับ
ไม่
จริงๆต้องจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะครับ แต่นี้ยังไม่ได้ตักน้ำจิ้มเลย
นี่ค่ะ ไม่ต้องจิ้มค่ะ น้ำจิ้มราดไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็
มันก็จะได้ความ
อย่างนี้นะคะ แล้วก็
เผ็ดจากน้ำจิ้มซีฟู้ดกับความหอมมันนะครับ จากตัวมันกุ้งนะ
อืม
กุ้งแม่น้ำเผานี่ไซส์ใหญ่นะฮะ
อืม อ่าค่ะ
อร่อยครับ ดูอาหารเต็มโต๊ะหมดเลยไม่รู้จะกินหมดไหม ว่าอันนี้เรียกว่าโรแบ็กอิกะหมึกดำนะครับไม่เคยกินเหมือนกัน
ค่ะ คำใหญ่มากเลยอะค่ะ
ทำไมไม่หั่นอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันจะเอาขึ้นหมดไหม ไม่น่าจะหมดนะ หรือว่าหมดไหม
ทำไมไม่รู้อยากหั่นอ่ะไม่หมดหรอกก็หั่นครึ่งดิ
มันไม่ฟินอ่ะ
เอาแล้วแต่ว่าปากดำแน่นอนคอยดูนะฮะ
อ๋ออาคำเติบเลย
ตาย หมดในคำเดียวนะฮะ
อืม
ดีไม่ติดคอ
อืม
พูดไม่ออก
อืมอืม
อร่อยเต็มปาก ปากไม่ดำดี
มีแซลมอนด้วย
อืม เดี๋ยวจะมาลองดูนะครับ
อืม
มาดูเมนู signature นะครับกุ้งแม่น้ำเผาซอสอินเดีย butter paneer แล้วก็มีแป้งนานเนี่ย น่าจะย่างกับเนยกระเทียม
ค่ะ ก็
ต้องราดที่ท็อปปิ้ง ผมว่าเป็นซอสอินเดีย butter paneer
เนี่ยมันจะมีซอสอยู่ไงเนี่ย
แต่ดูสีเหมือนแกงกะหรี่
ก็
ขอเดาว่ามันคือแกงกะหรี่รสชาติน่าจะเหมือนกุ้งแม่น้ำเผาแล้วราดซอสแกงกะหรี่ขอเดานะนี่คือยังไม่ชิมทีนะ
ก็เลย
เพราะเมื่อกี้กินไอ้นั่นไปแล้ว กินไอ้วากิวแฮมเบอร์กซอสมาซาล่านี่คือเหมือนกินหมูทอดราดแกงกะหรี่เลย
นะ แล้วก็
วันนี้มันเป็นโปรอาหารอินเดียนะฮะก็จะมีสี่อย่างที่อยู่ในภาพเนี่ย วันนี้ที่ลองกินดูเนี่ยชอบชอบรัสมาลัยสุดนะฮะก็คือเป็นชีสต้มกับนมฮะหอม
กินไปแล้ว
ไม่หวานมาก แต่ปกติก็กินเป็นของหวานนะครับแต่เรากินอย่างแรกเลย
กินอันที่อยากกินก่อนนะ
บ่ายสามจะได้กินไหม
เออเราไม่รู้อ่ะ กินยังไงอ่ะ
ตัดตัดตัดหั่นกินไปก่อนนี่
อันแบบนี้ก่อนนะ
มันคือแกงกะหรี่ใช่ไหม
อ่ะ เอาเอาไอ้
กินกินไปเลยกินไปเลย
ของ ห้ามกินเลยเหรอ แล้วแบบนี้
จะจิ้มไอ้นั่นเหรอจะจิ้มกับไอ้มันกุ้งเหรอ
ไม่ ไอ้มันกุ้งนี่มันนิ่มแล้วอืมกินเลยนะ
แห้งหมดแล้วแม่ กินไปเลย ขอเดาว่ารสชาติเหมือนแกงกะหรี่
อืม
ว่าแล้ว สรุปเราถูกต้มกันนะครับ เหลือแค่ทอดแกงกะหรี่
อืม น้ำพอแล้วค่ะ
กินกับแป้งนานนะครับคล้ายๆแป้งโรตีอินเดีย
อืม อืมอร่อย
สรุปแป้งอร่อยกว่ากุ้ง อ๋อยังยังไม่หมดฮะ
<chuckles>
อ่ะอันนี้ก็เป็นหมูแดงนะครับ ของร้าน Wisdom นะครับ อยู่ในไลน์บุฟเฟ่นะครับ ของอาหารจีนนะครับ
แล้วยังไงอะคะพี่
ก็ก็
แล้วก็
ก็กลัวจะเอือนก็จิ้มไอ้นี่สิ
นี้มันจะหวานหวานใช่ไหม
อืมลองชิมดูก่อนเขาว่าไม่หวาน เพราะว่าน่าจะออกเค็มออกเผ็ด เพราะว่าโดยซอสหมูแดงที่ราดมันหวานอยู่แล้ว
อ่ามีซอส
ไอ้ที่จิ้มมันมันมันไม่น่าจะหวาน เพราะว่าน่าจะจิ้มแก้เลี่ยนมากกว่า
แล้วนะ
กินไปเลย
อืม
เหมือนหมู
นุ่มมากคิดถูกเลยที่สั่งมาลองดู
สรุปอร่อยมากนะครับ หมูแดงถ้าเกิดใครมา
อร่อย
Wisdom อย่าลืมลองสั่งดูนะครับ
อร่อยจริงๆค่ะ
เออ หลังจากกินมาชั่วโมงครึ่งนะฮะ นี่ก็ตบท้ายด้วยของหวานนะครับ มีบิงซูสตรอเบอรี่ชีสเค้กมีบิงซูชาไทยนะครับรัสมาลัยหมดเกลี้ยงไปแล้วเรียกได้ว่าอิ่มนะครับวันนี้
ทำไมอันนี้มันหวานอ่ะ
หวานไหลนมมันจืดนี่หรอ
หวานจริง
รัสมาลัยนะครับ เมื่อกี้สั่งมันอย่างแรกนะครับพอสั่งมาตบท้ายอีกถ้วยหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้ก็คือกินครั้งที่สองนี่กินตอนร้อนนะเมื่อกี้กินตอนตั้งทิ้งไว้เย็นแล้วรู้สึกว่าตอนร้อนจะหอมอร่อยกว่านะครับ แต่เมื่อกี้กินครั้งแรกมันไม่หวานนะ
แล้วนี้ลองดูดิหวาน
อืม หวานขึ้นนิดหนึ่ง
อืมเป็นเพราะอะไร
แต่ก็ไม่ได้หวานจนเลี่ยนไม่รู้ ก็จริงๆช่วงนี้ก็คือจะเป็นช่วงโปรของอาหารอินเดียนะครับจริงๆวันนี้เนี่ยอยากมากินรัสมาลัยนี่แหละก็เห็นว่าอร่อยนะครับ ก็คือจะเป็นชีสของอินเดียเนี่ยต้มในนมนะครับก็หอมจริงๆอ่ะกลิ่นเหมือนกับกลิ่นดอกหมื่นลี้อ่ะแล้วก็ไม่เลี่ยนด้วย
เนี่ยค่ะ
นี่ก็เป็นเมนูการสั่งอาหารนะครับ ตอนนี้เหลือยี่สิบนาทีนะครับนี่รัสมาลัยถ้วยที่สองหมดเกลี้ยงเลยนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นในไม่กี่ครั้งที่แบบนั่งจนเกือบจะหมดเวลา ส่วนใหญ่จะอิ่มก่อน ชั่วโมงแรกก็อิ่มแล้วแหละ อันนี้ก็ชั่วโมงสี่สิบนาทีแล้วนะครับ ปกตินั่งได้สองชั่วโมงก็เรียกว่าวันนี้กินคุ้มนะ หมดเกือบทุกอย่าง อืม ถ้าใครสนใจนะครับ Wisdom Buffet ช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นของอาหารอินเดียนะครับ ถึงแค่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับ ใครอยากลองมาชิมรัสมาลัยก็มานะครับ เหลืออีกไม่กี่วันแล้ว เห็นโต๊ะอื่นไม่เห็นมีใครสั่งเลย